ครับ STYLE HUAHINONAIR วันนี้ พาเข้าหุบกะฮังเหมือนเดิมครับ เรามีพวกมาเข้าหุบกะฮัง หลายคันนะครับ ปากทางเข้านะครับ ปากทางเข้าหุบกะฮัง จะมีที่พักรถก่อน พักรถ ก่อนเข้า ก็มี วันนี้มี ประมาณ
พี่ดูพื้นด้วยนะเดินนะจะดูแต่กล้อง
เราเดินเข้าไปก่อน
เฮ้ยจริงอ่ะ จริงเหรอ
เล่าผู้นำครับ
เป็นธรรมเนียมอีกแล้ว
ธรรมเนียม
พี่การกินนะพี่กล้องกินไม่ได้ ใช้สลิงกันนะตามลงไปในพุง
เดี๋ยวเล่นน้ำมาเปล่าอุ้ย
เอาไปสัมภาษณ์หน่อยดิมาเล่นน้ำใช่ไหมถามสาวๆสิ เฮ้ย
มาลากวินหรือว่ามาเล่นน้ำ
มาลากวินค่ะมาลากวิน
โอเคมาลากวิน
มาลากวินกับขุดดิน
เดี๋ยวพอติดแล้วลงไปเลยนะ
ติดลงเลยครับพี่
แล้วอู้
นี่คันนี้เจอกันที่เขาเด่นแล้ว
ครับผม
พี่อะไรนะ ช่าง
ชาญครับ
ช่างชาญ
มานุ่นในรถ
อ๋อ
ครบทีม
จอบพี่จอบมาว่าจอบ
มาแมตช์นี้คือมาแก้แค้นเต็ม
เปลี่ยนย้อแล้วเปลี่ยนล้อแล้ว
นี่โอ้โหนี่ ก่อน
ผ่านยังอยู่ท้ายนู่น
เขาเด่นนี่ยังธรรมดาอยู่อะ
ไม่ไปแล้ว
ซื้อโซดาไป
ร้อน
ทีหลังไม่ซื้อแล้วว่ะ
น้องรถนะเหมือนเดิมน้องรถ
ไม่มีใครกินเลยโซดา
มาแก้แค้นเหรอ กล้องมาด้วยป่ะเนี่ยมาด้วยนี่มือ ถ่ายภาพนิ่งครับ ของ
เดี๋ยวหมอไปคลองยาวหมอฟันขึ้นเลยนะ
ทบทหาร
พี่โจก็บอกว่าเดี๋ยวให้หมอลองก่อน
ให้แขกก่อนให้แขกก่อนตัวเล็กแมงหวี่อี
อะไรนะ
แมงหวี่เข้าก่อน
ครูฝึกเสือ
เดี๋ยวเดินเข้าก่อนแล้วนำทาง
เอาบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ก่อนบ๊ายบายวิดีโอถ่ายวิดีโอเลย
พี่โจเหมือนเดิม
ชิวชิว
ชิวชิว ชิวชิว พี่แขก กะว่า วันนี้เอาสักกี่คลองดี
ก็พี่ไปเท่าไหร่ผมก็เท่านั้นแหละ
คุยตลอด
ถ้าอยู่ในนี่ผมสู้
ถามพี่หมอนี่เอากี่คลอง
ปกติพี่ต่อมาไปไหนเนี่ย
พี่หมอด้วย
ครับ
พี่หมอกี่คลองดี
เท่าไหนเท่านั้นครับ
ดี
แต่ไม่สุดไม่เลิก
เด้ ร้อนสุดๆแดดโล่ง
เฮ้ย เอ๊ะ
เมื่อวานฝนตกในค่ายโอ้โหอย่างเทน้ำเลยนึกว่าข้างในนี้ตกไม่ตก แห้งแกกเลย
ร้อนเต็มที่
นึกว่าจะเหมือนนากี้ครั้งที่แล้ว
โอ้เฮ้ยไม่แน่นะไหม
ไม่มีแล้ว
ของแรกนะ ได้เล่นน้ำแน่ เดี๋ยวพวกตามมาสมทบอีก แคริเบียนของแขก บิ๊กเอ็มของพี่หมอ นี่ของพี่โจ ช่างฉาน
ไปตามไอ้บูมมาดิ
ชมบรรยากาศก่อนครับ บรรยากาศก่อนเข้าหุบกะฮัง ร้อนมาก ร้อนสุดๆอ่ะ ก็อยู่ตรงนี้ก็ได้ยินเสียงน้ำอยู่นะ เสียงน้ำไหล ของแรกนี่ก็เหมือนกับ ยังไงนะครับ ของรับแขกนะ ของรับแขก เอาครับติดตามชม คลิปนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม เดี๋ยวรอ ติดตามคลิป ต่อไปนะครับ เข้าอาหาร ขอบคุณมากครับ